สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับ FOB Mission นะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำกัน ว่าเวลากันฐานเนี่ย เราตั้ง Security Guard เนี่ย เราควรจะตั้งเป็นสายไหนดี โดยผมได้ทำมามี 6 แบบนะ ก็คือ อันนี้เป็นสาย Lethal นะครับ คือเน้นเอาฆ่าให้ตาย กับปืน Sniper อันนี้จะเป็น สายตีระยะประชิดนะครับ Close Combat คือใช้ shotgun หรือลูกซองนะฮะ ก็เป็น Lethal เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น Mid Range นะครับ ใช้ปืนกลธรรมดาครับผม เป็นแบบ Lethal และที่เหลือก็จะเหมือนกันฮะ แต่ว่าเป็นแบบ Non Lethal ก็คือยิงให้สลบ โดยในส่วนของ Develop นะครับผม ก็ของผมเนี่ย ไอ้พวกที่เป็นชื่อสีเขียวเนี่ย คืออาวุธที่ Security Guard ของเรา Security Team สามารถเอามาใช้ได้ ก็ผมอัพเต็มไปหมดแล้ว ก็คือทุกอย่างเนี่ย ที่ Security Guard ใช้ถ้าเราเซตให้เป็นเลเวล 5 นะครับ มันก็จะใช้อาวุธสูงสุดเลย ตามนี้เลย Sniper ก็ตามนี้ไป โอเค มา กลับเข้าไปที่ FOB กันต่อ โดยฐานแรกนะครับ ผมจะเข้าไปลองดูฐานนี้ว่าใช้ sniper เนี่ย กับเป็นแบบ Lethal เนี่ยจะดีไหม ผมจะลองเล่นบุกฐานตัวเองดู เราลองมาชมกันดีกว่าว่ามันจะ work หรือเปล่า ไปกันเลยครับ ผม
Heading to FOB.
เอาละครับ เริ่มกันแล้วนะฮะ โดยในการทดสอบที่ผมจะทำนะครับคือการวิ่งออก
Successfully sneak your way into the heart of the rival PF's FOB.
ไปให้
You can capture staff from them. I'll be looking forward to meeting the new recruits, boss.
Security Guard เห็นนะฮะจะได้รู้ว่า เฮ้ย มันสามารถสู้ต่อกรกับเราได้ดีขนาดไหน เพราะว่าถ้าผมเล่นแบบเนียนๆ โดยที่คอมมันไม่เห็นเนี่ย มันก็จะไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพนะ เพราะฉะนั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไป โอ้ โดนยิงมาหนักมากฮะ โอ้ยโดนสไนยิง โอ้ โอ้ยโดน รู้สึกว่าโดนนี่จะหนักสุดเลยฮะ ยิงโอ้ยหลบกัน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  ปืนก่อน เมื่อกี้โดนสไนยิงมา ข้อดีของสไนก็เหมือนกับว่า ยิงแล้วทำให้ล้มด้วยนะ แม้จะอาจจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ว่าโดนทีก็รู้เรื่อง ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ จะเจอแบบไหน Lethal หรือ Non Lethal จัดการโดนได้ก่อนก็ดีที่สุดนะฮะ เป็นตัวที่ปวดมาก ไปแล้ววิ่งต่อบู๊เลย จริงๆเนี่ย วิ่งแบบมุด มุดทุกที่มันก็จะง่ายหน่อยนะ เพราะว่าคอมมันไม่ลงมาทางนี้อยู่ละ จะมีแค่เล่นกับคนจริงๆเท่านั้นแหละที่มาเจอคนตรงนี้ โอ้ย โอ้ยแม่งล้มลงมาใส่อีก โอ้ย ตื่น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  โอ้ยยังไม่มา โอ้ยโอ้ย โดนยิงจากข้างนอกเข้ามานะ ด้วยความที่เป็นสไนฮะ ก็ต้องระวัง จะโดนยิงจากข้างนอกมาด้วย โอ้ เอ้ย ตายเลย เมื่อกี้ไม่ระวังอีกน่าจะอยู่พักอีกหน่อย เอาละครับ ก็ผ่านไปแล้วนะฮะ ฐานหนึ่งกับ Sniper Lethal นะครับผม ก็เมื่อกี้เนี่ย จริงๆก็เกือบจะเข้าฐานใหญ่ได้แล้วนะ คือถ้าเป็นแผนผมที่คิดไว้เมื่อกี้ก็พอไปอยู่แถวๆประตูเนี่ย ก็ไปซุ่มๆรอจนกว่ามันจะหยุด alert แล้วก็เข้า ก็ถือว่าเราไปกันได้ค่อนข้างไกล แต่ว่าดันไปติดเจอป้อมปืนยิงตายซะก่อน แต่ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือเวลาวิ่งไปเนี่ย เหมือนทหารมันจะยิงไม่ค่อยโดนนะ เพราะว่ามันเป็น sniper คือมีโอกาสพลาดได้ และพลาดมันก็จะเสียเวลานาน แต่ถ้าโดนทีก็มีล้ม สามารถตัดจังหวะได้อะไรอย่างนี้นะ ก็คราวนี้เรามาลองดู Combat Unit Platform นะฮะ เป็น Close Combat โดยใช้ลูกซองนะฮะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า
Heading to FOB.
เอาละครับ เริ่มกันแล้วนะฮะ กับ unit ที่เป็นลูกซองแบบ Lethal นะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ โอ้ โดนไปแล้ว เห็นแล้ว ไปแล้วครับ วิ่งยาวฮะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าสังเกตกันหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ค่อนข้างโหดเลยเนี่ย ค่อนข้างโหดเลย โหดกว่า sniper เยอะเลย <laughs> ไม่รู้ว่าสังเกตกันหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้พอเป็น Close Combat แล้วเนี่ย ทหารมันมีโล่ด้วยนะ โอ้ย แต่เหมือนพอเป็นโล่แล้วมันจะใช้ minigun นะครับไม่ได้ใช้ลูกซอง ก็จะ ลดความเสียหายที่โดนมาได้นิดนึงนะฮะ โอ้ โอ้ยโดนนี่โหดมาก ใจเย็นๆใจเย็นๆ ต้องบอกว่าโดรนนี่เป็นอะไรที่ป่วนที่สุดแล้วนะ ต้องรีบจัดการแต่เนิ่นๆนะฮะโดรนเนี่ย ก็เนี่ยฮะพอเป็น Close Combat โอ้โห โอ้ยลงก่อนลงก่อนลงก่อนว้ายอย่าเพิ่งเกือบตาย แต่ว่าพอทหารเนี่ยมันถือโล่มันเหมือนมันไม่ค่อยตีนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เนี่ยไม่ค่อยตี โอ้โอ้เอาเออ เอาละ น่าจะวิ่งขึ้นฐานใหญ่ได้แล้วอย่างนี้โอ้ โอ้ เนี่ยเหมือนพอเป็นทหารถือโล่แต่ว่าเราก็จะโจมตีมันได้ยากขึ้นนะ โจมตียากขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่โจมตีเรา ก็เน้นยิงขาไปก็ได้นะฮะ เนี่ยพอมันเป็นโล่แล้วเหมือนจะไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้ามันถือลูกซองเนี่ยก็โอเคนะ ผมก็รู้สึกว่าพอเป็นลูกซองเนี่ยมันค่อนข้างโหดเลย ตอนแรกๆเวลาวิ่งมาแล้วเจอลูกซองแต่พอถือโล่แล้วมันอ่อนลงเยอะเลยอ่ะโอเคละเราจะโจมตีมันได้ยากขึ้นแต่ว่า มันก็โจมตีเราไม่ตายเหมือนกันนะฮะ นั่นแหละ เหมือนอย่างนี้ก็สบายแล้วแหละ ก็ถ้าเป็นแผนของผมที่คิดว่าสามารถทำได้ ก็คือเนี่ยครับวิ่งมาแล้วก็มารอหามุมที่สามารถหลบได้ให้มันหยุด alert ฮะ เนี่ยพอมันเริ่ม cease fire ใช่ไหม มันก็จะเริ่มมองหาแล้วถ้ามันหาไม่เจอมันก็จะหยุด alert เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเข้ามาดักรอได้ ก็อย่างแผนที่ผมบอกนะ ก็คือเรามาหลบแถวนี้จนกว่า alert มันจะหยุดนะฮะ ก็ใครที่หลุดๆมาก็จัดการไปนิดนึง โอ้ย ยังขึ้นมาอยู่ ก็ปีนหลบลงมาได้นะฮะ ถ้าเกิดโดนไล่มา ยาสลบทำงานแล้ว แล้วก็ลงมา อ้อมไป
Infiltration successful.
เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับ Close Combat ของ Lethal นะครับผม เอาจริงๆผมมองว่ามันโหดกว่าของ Sniper นะ โหดกว่า Long Range ตรงที่แบบเวลาวิ่งมาเนี่ย ลูกซองเนี่ย มันยิงแล้วล้ม อีกอย่างหนึ่งทหารเราจะตั้งโล่ แม้จะมีข้อเสียตรงเรื่องโจมตีน้อย แต่ว่ามันก็ได้เรื่องที่แบบสามารถป้องกันได้ดีกว่านะฮะ ไม่สามารถไม่โดนเก็บง่ายๆ เอางี้ดีกว่า แม้ว่าไอ้รอบสไนเนี่ยผมจะแพ้แต่ก็เพราะผมใจร้อนไปเอง แต่ผมมองว่าตัวของลูกซองเนี่ยค่อนข้างดีกว่าตัวของ sniper เอาล่ะ ตอนนี้เราขาดอีกอันนึงนะฮะ ก็คือของ mid range เรามาลองดูกันดีกว่านะฮะ ว่าคราวนี้เหลืออีกสายหนึ่งจะเป็นยังไง
Heading to FOB. Map has been updated.
เอาละครับ ไปลุยกันเลยนะฮะ คราวนี้กับทหาร mid range นะครับผม มาถึงฮะ เพื่อความปลอดภัยครับจัดการโดรนไปก่อน
Clouds approaching.
จริงๆ ถ้าใช้ลูกซองอย่างนี้ล่อให้มันมาใกล้ๆก่อนก็จะดีกว่านะ แต่ว่ายิงๆไปเถอะ เราไม่ได้ซีเรียส เนี่ยรอให้มันเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ แล้วเอานัดเดียวจะได้ไม่เปลืองกระสุนนะ สักประมาณระยะ 20 เมตรเนี่ย ก็ถ้ายิงโดนเต็มๆก็สามารถล้มได้เลย เอาละ ทหารเดินกันค่อนข้างเยอะนะ ขวักไขว่ เดี๋ยวค่อยๆเก็บ ลองพยายามเก็บเรียงตัวดูนิดนึงเอาละครับ ทหารมิดเลนนะฮะ ลองดูว่าเป็นยังไง สำหรับทหาร mid range นะฮะ สิ่งที่เราสังเกตเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะครับผม คือทหารเนี่ยมันจะสามารถใช้ลูกซองได้ฮะ โอ้โอ้โอ้ เอาละวิ่งออกมา โอ้ พลาดเอง เดินตกซะเฉย <laughs> เอาละครับ ก็ผ่านกันไปแล้วกับการทดลองของฐานนี้นะฮะ
Clouds approaching.
ก็สุดท้ายแล้วผมมองว่าการใช้ unit ป้องกันเป็น mid range เนี่ย มีข้อดีเพิ่มมาก็คือมีจรวดนะ ไว้สามารถล็อกยิงได้จากระยะไกล แต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมมองว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ระยะไกลจริงๆ คือใช้ใกล้ๆมันก็ล็อกไม่ทันอยู่แล้วล่ะ อีกอย่างหนึ่งในการโดนโจมตีระยะประชิดเนี่ย ทหารของเราจะสู้ไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะว่ามันยิงเป็นปืนกลน่ะ คือไม่สามารถทำให้ศัตรูอีกฝั่งล้มหรือว่าอะไรได้ คือถ้าต้องการให้ล้มเนี่ยก็ต้องเป็น sniper ไปเลย หรือว่าเป็นลูกซองไปเลย ผมให้อันนี้เป็นที่3นะ ถ้าคิดว่าดีที่สุดของผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกซอง ที่คิดว่าเวลาเจอแล้วเนี่ยน่าจะบุกยากที่สุดละ ส่วน sniper เนี่ย เอาจริงๆ sniper มันมีข้อดีอีกอย่างนึงก็คือมันสามารถมองเห็นระยะไกลได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดี ในการต่อสู้ระยะประชิดเท่าไหร่ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดวิ่งรัวๆแบบเมื่อกี้ วิ่ง sniper ค่อนข้างง่าย ถ้าไม่เจอโดรนไม่เจออะไรนะ ความยากลงมาก็คือวิ่งของปืนกล ส่วนยากที่สุดถ้าเกิดวิ่งบู๊สดๆเลยเนี่ยผมว่าลูกซอง เพราะว่า ทำอะไรยาก แต่ถ้าเกิดเล่น stealth เนี่ยยังไงก็ไม่ค่อยขึ้นอยู่กับ ทหารที่เราเลือกอยู่แล้วนะฮะ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ ปรับไปใช้กันแล้วครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาลองโชว์กันดูว่าปืนแบบ non lethal เนี่ยมันดีหรือเปล่าครับผมทั้ง3แบบ แต่วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม